หนึ่งเดียวที่มั่นคงในโลกนี้คือความไม่มั่นคง คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทุกครั้งที่ลงทุนกับสิ่งใด สิ่งหนึ่งมากเกินไป มักมีเสียงเล็กๆ ในใจที่กระซิบเตือนเราเสมอ ชีวิตมักสอนเราด้วยบทเรียนเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า การพึ่งพาสิ่งเดียว ผูกชะตาไว้กับทางเลือกเดียว คือความเปราะบางที่แท้จริง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีรากเพียงเส้นเดียว แม้จะแข็งแรง แต่เมื่อพายุมา มันก็พร้อมล้มได้ทุกเมื่อ การกระจายความเสี่ยงไม่ใช่แค่กลยุทธ์การลงทุน แต่เป็นปรัชญาแห่งชีวิตที่จักรวาลพยายามสอนเรามาตลอด มีอยู่ 5 วิธีที่จะช่วยให้คุณรับมือกับความไม่แน่นอนได้อย่างชาญฉลาด 1. แบ่งพลังงานชีวิตลงหลายตะกร้า เมื่อลงทุนอย่าทุ่มทุกอย่างไว้ที่หุ้นตัวเดียว กองทุนเดียว หรือสินทรัพย์ประเภทเดียว จักรวาลสร้างความสมดุลด้วยความหลากหลาย ไม่มีดาวดวงไหนส่องสว่างตลอดกาล วัฏจักรของทุกสิ่งคือการเติบโต ถดถอยและเกิดใหม่ เมื่อหนึ่งประตูปิดลง อีกประตูจะเปิดออก ถ้าคุณมีประตูหลายบาน 2. ให้เวลาเป็นพันธมิตร ไม่ใช่ศัตรู การลงทุนระยะยาวเปรียบเสมือนการปลูกป่าไม่ใช่การตัดไม้ ป่าที่หลากหลายย่อมยืนหยัดผ่านทุกฤดูกาล บางต้นผลิดดอกออกผลในฤดูร้อน บางต้นเบ่งบานในฤดูหนาว เวลาจะช่วยเยียวยาความผิดพลาด และขยายโอกาสแห่งความสำเร็จ ถ้าเราเข้าใจจังหวะของมัน 3. ฟังเสียงกระซิบภายใน ควบคู่กับข้อมูลภายนอก การลงทุนที่ชาญฉลาดเกิดจากการผสานระหว่างตรรกะและญาณสังหรณ์ เมื่อใจบอกว่าหยุด แต่ตัวเลขบอกให้เดินหน้าจงตั้งคำถามให้ลึกขึ้น เมื่อข้อมูลทั้งหมดบอกให้ถอย แต่สัญชาตญาณบอกให้อยู่ต่อ บางทีใจคุณอาจเห็นสิ่งที่ตัวเลขมองไม่เห็น 4. เรียนรู้ที่จะยอมรับการสูญเสียเล็กเพื่อป้องกันการสูญเสียใหญ่ ธรรมชาติของน้ำสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติด ไม่ต่อต้านเมื่อถึงเวลา การตัดใจขายเมื่อการลงทุนเริ่มไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อาจเจ็บปวด แต่มันเป็นการเสียสละที่จำเป็น ความยึดมั่นถือมั่นคือต้นตอของความทุกข์ทั้งในการลงทุนและในชีวิต 5. มองว่าทุกวิกฤตคือโอกาสที่สวมชุดอำพราง ตลาดร่วงคือช่วงเวลาที่คนมีปัญญาสะสมสินทรัพย์คุณภาพ ทุกครั้งที่โลกหมุนผกผัน มักมีดอกไม้แห่งโอกาสผลิบานในที่ที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น เหมือนที่เต๋าสอนไว้ เมื่อเกิดความขัดแย้งจะมีพลังใหม่เกิดขึ้นเสมอ การกระจายความเสี่ยงไม่ใช่เพียงเรื่องของเงินทอง แต่เป็นการกระจายพลังงานชีวิตของเรา เมื่อคุณไม่วางตัวตนทั้งหมดไว้ที่งาน ความสัมพันธ์ หรือเป้าหมายเดียว คุณจะพบว่าชีวิตมีความยืดหยุ่นมากขึ้น คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า ส่วนไหนในชีวิตที่คุณยังเปราะบาง เพราะไม่ได้กระจายความเสี่ยง บางทีสิ่งที่จำเป็นต้องกระจายมากที่สุด อาจไม่ใช่การลงทุน แต่เป็นความรัก ความหวัง และความเชื่อของเรา